โอ สิบหก การประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดการให้หรือรับสินบนจากการดำเนินงานตามภารกิจของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ประกอบด้านข้อมูลในข้อนี้มีองค์ประกอบ สาม ข้อด้วยกัน คือ ข้อที่ หนึ่ง แสดงการประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดการให้หรือรับสินบนจากการดำเนินงานตามภารกิจของสถานศึกษา ข้อที่ สอง สถานศึกษามีการวิเคราะห์ความเสี่ยงในการรับสินบน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง สถานศึกษาเลือกเรื่องการวิเคราะห์ความเสี่ยงโครงการอาหารกลางวันของสถานศึกษาของท่าน หรือการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียน เป็นต้น หรือท่านเลือกวิเคราะห์เรื่องการบริหารงานบุคคลก็ได้ เช่นการสมัครลูกจ้างชั่วคราว นักการภารโรง ธุรการโรงเรียน เป็นต้น ข้อที่ สาม ในการประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดการให้หรือรับสินบนจากการดำเนินงานตามภารกิจของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในประเด็นที่ท่านเลือกวิเคราะห์ ต้องมีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย หนึ่ง เหตุการณ์ความเสี่ยง สอง ระดับของความเสี่ยง สาม วิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยง สี่ ผลการดำเนินการตามวิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยง ตามภาพตัวอย่าง ระดับคะแนนในข้อนี้ หากท่านเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนดและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจะได้ หนึ่งร้อย คะแนน แต่หากเปิดเผยไม่ครบตามองค์ประกอบที่กำหนดจะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ